สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องย่าอาซีกกอกนะคะ วันนี้เราทำเมนู มาทำเมนู บ้านบ้าน หลังคารั่ว เรามาทำเมนูบ้านๆกันนะคะ ต้มไก่ ค่ะต้มไก่นะคะจะทำ ซอไก่บ้านๆนะคะ ที่ย่าเคยทำ เมื่อก่อน ค่ะก็จะขาดไม่ได้นะคะลุงป้าปลาร้านัว ค่ะเราจะเอาลงไปในหม้อ ค่ะลงไปเยอะๆนะคะ จะได้นุ่มต้วง จะได้นัวๆนะคะ เราต้มใส่ กับลุงป้าปลาร้านัว ขาไก่ ค่ะนี่ก็คือ ทิ้งไว้สักครู่นะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปหา สองแสบกันสองลุงหลานนะคะ ก็จะมีไก่นะคะ แล้วก็จะมีข้าวคั่ว นี่บอกข้าวคั่วห้าวมดเราบอกข้าวคั่ว
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องป้าท้ายบ้าน
จ้า
Channel ในกระปุกหนูล่างหนูหนู
จ้านี่
มาดู
มีข้าวคั่ว
การวิธีทำกับข้าวบ้านๆนะคะ บ้านกกอกนะคะสีมือย่าชิ ซั่วไก่นะคะย่าใช่ไหม
ค่ะเสื้อไก่
ซั่วไก่นะคะ ไปดูเลยนี่นะคะเราต้องเตรียมพร้อมนะเตรียมพร้อมว่าเขามีอะไรมั่งนะคะนี่ อันแรกก็ต้องมีไก่ต้ม
ไก่ต้ม ฮะ ค่ะไปกันค่ะ เข้าไปเร็ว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  เข้าไปรอ รอเข้าไปรอเลยรอเลยรอเลย ไปไปเข้าไปรอเร็ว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  ไปไปเข้าไปรอรอรอไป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  ไปไหนของใครอันไหน ของใครอันไหนบ้าง อย่าเพิ่ง เอานะเอามานะเอามานะ เอานั่ง นี่เดี๋ยว อันนี้ของลุง อันนี้ของหลานอ้าวของหลานนี่ของลุงอยู่นี่ ลุง อย่าเพิ่ง น้ำเสือก่อน กินยาก่อนกินยา กินยากินยาก่อนนี่กินยานี่กินยานี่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 กินยา กินยา อ่ะนี่กินยานี่ยานี่ยานี่ อ่ะยาอ่ะกินกินเออกินอันนี้นี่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 อ่ะนี่ กินยาก่อน เอออ่ะกินยา กินยา นี่อ่ะกิน ไม่เอาไม่เอา บักโอน บ้าอย่าไปเอ็ดน้อง เอ็ดหลานแม่เฮ้ย ฮะ ไม่หนักเบามันเป็นอันนั้นมันเป็นขวด ต้นปอเทืองเช้าเช้ายังไม่บานนะคะ FC แดดแดดออกก่อนนะมันค่อยบาน ปลูกบ่ามืดก่อน พาปู่ผ่องไปหาหมอ โอ้ดงป่ามา ผักแพรวพี่น้องนี่ ยาก็มาเก็บผักแพรวนะคะหลังบ้าน หลังบ้าน บ่าวมืด เอาไปหลายๆโลด พี่น้อง ต้นฝรั่งที่ปลูกไว้ โอ้ผักหวาน FC แตกยอดต้นใหญ่แล้ว เจ้าอ้วน อ้วน อ้วน ดูแลหลานนะดูแลหลานนะดูแลหลาน อย่าทำร้ายหลานดูแล เจ้าอ้วนอันนี้ก็คือที่ ของเจ้าอ้วนอยู่ สวัสดีค่ะขอต้อนรับเข้าสู่ช่องย่าอาชีกกอกนะคะ นี่เราก็จะมา น้ำยังไม่แห้งเลย มา เรามาตรงนี้กัน ตรงนี้มันยังไม่แห้งก็มาที่เดินเนินกัน เราจะทำแปลงผักใหม่ ทำแปลงผักอีก หนาวหนาวหนาวอ้าว ยังเปียกอยู่พี่น้อง เรามาปลูก ผักกันอีกนะคะท่านผู้ชมทำแปลงผักอีก แปลงผัก ทำแปลงผักอีกโอ้ยแถวนี้น้ำเยอะ ก็คงจะไม่ได้ น้ำเต็มหมดเลยนะมาจากไหน คงจะเอาฝั่งโน้น เดี๋ยวค่อยไปฝั่งโน้น ไปฝั่งโน้นเอา คลิปนี้ก็ฝากท่านผู้ชมทุกท่านนะคะดูให้ถึง5 นาทีขึ้นด้วยนะคะ ฝนตกเมื่อคืน น้ำก็เข้าแปลงผักอีก